เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานพื้นบ้านเรื่องจันทโครพ จันทโครพเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต ซึ่งพระองค์ทรงรักพระโอรสดังดวงพระทัย ดังนั้นจันทโครพจึงแวดล้อมไปด้วยพระพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา และเนื่องจากจันทโครพจะต้องปกครองบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิชาทุกแขนง อันเป็นประโยชน์ต่อการปกครองของตนในอนาคต วันหนึ่ง ในขณะที่จันทโครพ ทรงเพลิดเพลินอยู่ในพระราชอุทยานนั้น พระราชบิดาก็ทรงรับสั่งให้พระองค์ทรงเข้าเฝ้า และรับสั่งให้จันทโครพไปศึกษาศิลปะวิชาการกับพระฤาษีในป่า ซึ่งจันทโครพก็ยินดีปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของพระราชบิดา และเดินทางไปอยู่กับพระฤาษี จันทโครพได้เล่าเรียนศิลปะวิชาการหลายแขนงกับพระฤาษีหลายปี จนกระทั่งสำเร็จการศึกษาแล้ว เจ้าชายจันทโครพก็เข้าไปกราบลาพระอาจารย์กลับบ้านเกิดเมืองนอนของตน และก่อนที่จะออกเดินทาง พระฤาษีก็หยิบพระอบเล็กๆ ส่งให้พร้อมกับกำชับอย่างหนักแน่นว่า เจ้าจงเก็บพระอบนี้ไว้กับตัว และจงจำไว้ว่า เจ้าจะเปิดพระอบได้ก็ต่อเมื่อถึงบ้านเกิดเมืองนอนของตนแล้วเท่านั้น อย่าเปิดในระหว่างเดินทาง มิฉะนั้นแล้วเจ้าจะประสบอันตรายอย่างใหญ่หลวง ซึ่งจันทโครพก็รับปากอย่างหนักแน่นว่าจะเปิดพระอบก็ต่อเมื่อถึงบ้านเมืองของตนแล้วเท่านั้น และแล้วจันทโครพก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเมืองของตน เมื่อถึงเวลาเสวยอาหารกลางวัน ก็เข้าไปนั่งใต้ร่มไม้และควักห่ออาหารออกมาเสวย หลังจากเสวยเสร็จแล้วก็เกิดเคลิ้มหลับไป และก็สุบินว่า พระอบที่พระอาจารย์ให้นั้นหลุดจากมือของตนตกลงไปในน้ำ พระสุบินนี้เองที่กระตุ้นให้พระองค์อยากเปิดพระอบดู แต่ก็ยังคงกังวลถึงคำสั่งของพระอาจารย์ ในระหว่างทาง เจ้าชายหนุ่มก็ทรงครุ่นคิดถึงพระอบที่ติดตัวมาตลอดเวลา และทรงสงสัยว่าอะไรหนอที่อยู่ข้างในนั้น ยิ่งนึกก็ยิ่งอยากเปิดดู และในที่สุด พระองค์ก็ตัดสินพระทัยผิดคำพูด โดยการเปิดพระอบออก และในทันทีที่ฝาพระอบถูกเปิดออก ก็มีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏออกมาจากพระอบใบนั้น เธอส่งยิ้มหวานให้เจ้าชาย ผู้ซึ่งทอดพระเนตรอยู่ด้วยความตื่นเต้น และแนะนำตัวนางว่า หม่อมฉันชื่อโมราเพคะ พระฤาษีใส่หม่อมฉันไว้ในพระอบใบนี้ หม่อมฉันดีใจมากที่ได้รับอิสระเสียที ทันทีที่เห็นหญิงสาว เจ้าชายหนุ่มก็ตกหลุมรักในทันที และขอให้นางเป็นชายาของพระองค์ และทั้งคู่ก็พากันเดินทางต่อเข้าไปในป่า เจ้าชายจันทโครพทรงดีพระทัยมากที่มีเพื่อนเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงกังวลว่าทำไมพระฤาษีจึงห้ามไม่ให้เปิดพระอบในระหว่างทาง ทรงครุ่นคิดเพียงลำพัง แล้วก็สรุปเอาเองว่าพระฤาษีอาจจะทดสอบดูว่าตนเป็นคนสอดรู้สอดเห็นหรือไม่เท่านั้นเอง ขณะที่ทั้งสองกำลังเดินทางอยู่นั้น ก็มีโจรป่าแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น เขาแอบดูความเคลื่อนไหวของทั้งสองอยู่อย่างเงียบๆ และเมื่อได้เห็นความงามของนางโมราก็อยากได้ไปเป็นภรรยา ช่วงเวลานั้นโมรารู้สึกกระหายน้ำมาก คอของนางแห้งผากแต่ว่าไม่มีน้ำสักหยดให้นางได้ดื่มกิน เจ้าชายจันทโครพจึงใช้พระขรรค์แทงเนื้อรินพระโลหิตให้โมราดื่มกินแก้กระหาย และในขณะนั้นเอง โจรป่าก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ทันที และยืนอยู่เบื้องหน้าของคนทั้งคู่ โจรป่ากล่าวหาว่าทั้งคู่บุกรุกเข้ามายังถิ่นของตน แต่เจ้าชายจันทโครพยืนกรานว่าป่าไม้ไม่ใช่ที่ของผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ ชายทั้งสองจึงเกิดโต้เถียงกันอย่างรุนแรง จันทโครพและโจรป่าได้ทำการต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ และก่อนที่โจรป่าจะได้เปรียบ จันทโครพจึงเรียกให้นางโมรายื่นพระขรรค์ให้กับตน นางโมราจับพระขรรค์ไว้ แต่ก็ลังเลที่จะส่งให้กับสามี เพราะไม่ต้องการให้จันทโครพฆ่าโจรป่า จันทโครพและโจรป่าจึงกรูกันไปแย่งอาวุธในเวลาพร้อมกัน จันทโครพถูกคมมีดบาดจึงรีบปล่อยพระขรรค์ เป็นจังหวะที่โจรป่าได้โอกาส เพราะกำด้ามพระขรรค์ได้ โจรป่าจึงแทงจันทโครพสิ้นพระชนม์อยู่ตรงนั้นเอง ต่อมานางโมราก็ตามไปอยู่กินฉันสามีภรรยากับโจรป่า และหลังจากได้โมราเป็นภรรยาแล้ว โจรป่าก็มาคิดตรึกตรองว่า หญิงผู้นี้เป็นคนชั่วร้าย เพราะแม้แต่สามีของนางก็ยังทรยศได้ลงคอ นางฆ่าได้แม้กระทั่งชายผู้ซึ่งสละเลือดให้นางดื่มกินแทนน้ำ ในภายภาคหน้า นางก็อาจจะกระทำแบบนี้กับเขาก็ได้ ในขณะที่โมรานอนหลับ โจรป่าก็ทิ้งนางไว้ในป่าแต่เพียงลำพัง เมื่อตื่นขึ้นมา นางโมราไม่พบสามีใหม่ นางก็หลงทางในป่าแต่เพียงลำพัง และรู้สึกหิวอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไร จึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ฝ่ายพระอินทร์เมื่อเล็งทิพยเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อช่วยชุบชีวิตจันทโครพ และเพื่อสอนบทเรียนแก่โมราให้เข็ดหลาบ โดยพระองค์แปลงร่างเป็นเหยี่ยวคาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก แล้วบินไปหานางโมรา ทันทีที่เห็นชิ้นเนื้อในปากเหยี่ยว โมราก็ร้องเรียกขอส่วนแบ่งบ้าง แต่เหยี่ยวทำเป็นแกล้งถามว่านางจะให้อะไรเป็นของแลกเปลี่ยนกับชิ้นเนื้อของตน โมราไม่รีรอที่จะเสนอตัวเป็นภรรยาของสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นเหยี่ยว เมื่อได้ยินเช่นนี้ นกเหยี่ยวก็โกรธมาก และทันใดนั้นก็กลายร่างเป็นพระอินทร์อย่างเดิม พระองค์ชี้นิ้วไปที่โมราและประณามว่า เจ้าเป็นหญิงชั่วร้าย แม้ว่าเจ้าจะมีสามีที่ดีแสนดี ก็ยังแบ่งใจให้ชายอื่น ที่ตนไม่รู้จักมาก่อน เมื่อโจรป่านี้ไปจากเจ้าตอนนี้ เจ้าก็ยังยกกายให้เป็นภรรยาของเหยี่ยวอีก เพื่อให้ได้มาซึ่งชิ้นเนื้อเท่านั้น จะพร้อมที่จะสมสู่กับสัตว์เดรัจฉานโดยปราศจากยางอาย หลังจากประณามนางโมลาแล้ว พระอินทร์ก็สาปให้นางเป็นชะนี ฝ่ายจันทโครพนั้น หลังจากที่พระอินทร์ชุบชีวิตให้ และบอกว่าเนื้อคู่ที่แท้จริงของจันทโครพนั้นอยู่ทางทิศเหนือ จันทโครพได้เดินทางไปยังทิศที่พระอินทร์บอก ก็พบถ้ำหนึ่งที่มียักษ์คอยเฝ้าอยู่ จันทโครพคิดว่าภายในถ้ำนั้นคงต้องมีเนื้อคู่ของตนอยู่ จึงฆ่ายักษ์ตนนั้น แล้วเดินเข้าไปในถ้ำก็พบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางมุจริน ทั้งสองตกหลุมรักกันทันที และต่อมาก็ได้อยู่กินฉันสามีภรรยากัน ต่อมาไม่นาน จันทโครพคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน จึงคิดจะพานางมุจลินกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของตนด้วย จันทโครพและนางมุจลินเดินทางไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของจันทโครพ ขณะนั้นนางมุจลินกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆ ดังนั้นจึงเดินทางไม่ได้ไปไกลนัก สักพักนางก็รู้สึกเหนื่อย จันทโครพจึงบอกให้พัก แล้วทั้งคู่ก็เผลอหลับไป ในตอนนั้นมีนางยักษ์ตนหนึ่งผ่านมา จึงนำตัวนางมุจลินไปฟาดกับต้นไม้แล้วเหวี่ยงไปสุดแรง จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นนางมุจลินไปนอนอยู่ข้างจันทโครพ เมื่อจันทโครพเดินทางมาถึงเมืองก็ขอนอนพักผ่อน และพอตอนกลางคืนนางยักษ์ก็ไปกินวัวของชาวบ้าน โดยหารู้ไม่ว่าเจ้าของวัวนั้นดูอยู่ เจ้าของวัวจึงไปบอกพระเจ้าพรหมทัตซึ่งเป็นพระราชบิดาของจันทโครพ แต่ตอนนั้นเป็นเวลาดึกแล้ว พระเจ้าพรหมทัตบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยพูดกันตอนเช้า เมื่อเช้าแล้วจันทโครพได้ปลุกนางมุจลินปลอมโดยไม่ได้บอกเรื่องคดีแปลกประหลาด แต่นางยักษ์ไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยแซงบอกว่าไม่สบาย จันทโครพออกมาเข้าเฝ้าคนเดียว และพระโหราธิบดีก็ตรวจดูดวงให้จันทโครพและบอกว่าพรุ่งนี้ให้จันทโครพพานางมุจลินมาด้วย พอวันรุ่งขึ้นจันทโครพได้พานางมุจลินมาเข้าเฝ้าด้วย พระโหราธิบดีถามนางมุจลินเกี่ยวกับเวลาที่เกิดแต่นางยักษ์ไม่รู้จึงบอกวันผิดๆไป พระโหราธิบดีจึงบอกว่าบัดนี้ความจริงเปิดเผยแล้วเจ้าไม่ใช่คนแต่เจ้าเป็นนางยักษ์ เมื่อจันทโครพได้ทราบความจริงจึงฆ่านางยักษ์ตายและออกตามหานางมุจลินจนพบ และตอนนั้นนางมุจลินได้คลอดบุตรชายชื่อว่าจันทวงศ์ จันทโครพจึงนำนางมุจลินและจันทวงศ์กลับมายังบ้านเมือง ทั้งสามพระองค์จึงอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดพระชนชีพ